กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนเนาะบ่ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องก็ต้องขอสบายดีเนาะพี่น้อง วันนี้ก็พบกับข้อยอีกแล้วบ่าวเตียงทอง channel พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปเนาะ อันสำหรับพี่น้องถามมาหั้นนะพี่น้องแบบว่าเห็นสติกเกอร์เนาะพี่น้องอันอยู่ในหลังรถบ่าวเตียงหั้นแหละก็คือพุทธวจนะพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนก็ถามว่าคืออิหยังเนาะบ่าวเตียงพุทธวจนะ แต่ว่าบางคนก็รู้แล้วเนาะพี่น้องบางคนส่วนหลายก็รู้แล้วพี่น้อง บัดนี้ข้อยก็สิมา แนะนำหั้นแหละพร้อมสำหรับพี่น้องที่ทันได้ รู้เนาะหรือว่าพี่น้องรู้แล้วก็ฟังนำกันพี่น้องเอ้ย พุทธวจนะก็คือ พุทธะก็คือชื่อของพระพุทธเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเรารู้กันอยู่แล้วพี่น้องชาวพุทธ วจนะก็คือคำสอนที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้าเนาะ ก็คือพุทธวจนะก็คือ คำสอนที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้าโดยตรงนั่นเองพี่น้องเนาะ ก็ มีประมาณนี้ที่ ชื่อที่ข้อยติดในหลังรถสติกเกอร์เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้แหละ มันดีจั่งใดมันสำคัญจั่งใด ข้อยว่าสำหรับตัวข้อยนี่มันสำคัญ ที่สุดเนาะพี่น้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า เป็นการเร่งด่วนที่สุดที่ควรที่จะมารู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าเราสิตายมื้อใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่า ระหว่างอัน ไฟไหม้ ผมของคนนี่ไฟไหม้หัวเรานี่ กับมารู้อริยสัจสี่เด้อพี่น้อง อันใดเร่งด่วนสำคัญกว่ากันพี่น้องเพิ่นถามสาวกเพิ่นเนาะ สาวกก็ตอบว่า ดับไฟในหัวก่อนพี่น้อง เพิ่นบอกว่ายัง บ่ฟ้าวดับไฟในหัวให้มารู้อริยสัจสี่ หรืออริยมรรคมีองค์แปดก่อนพี่น้อง เพื่อจะ รู้ทางไปนิพพานพี่น้องเนาะ คือทางอันประเสริฐเพิ่นให้มารู้ตัวนี้ก่อนเรื่องอื่นเอาไว้ทีหลังเลยพี่น้องแต่ว่าเราคนเราปัจจุบันซุมื้อนี้ผัดบ่เนาะพี่น้องกลับกันเนาะ คือแบบวิ่งหาเงินหาทองก่อนพี่น้องเอ้ย แบบแบบธรรมงธรรมะนี่ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่เอาไว้ทีหลังก่อน ซึ่งเพิ่นบอกว่ามันผิดเนาะ ควรรู้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าก่อนพี่น้อง ควรรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าก่อนเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็ เราสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปบัดนี้เนาะ ถ้าเรารู้คำหลักธรรมคำสอนของเพิ่นแล้ว เราก็สิเดินตามเพิ่นพี่น้องเดินตามเพิ่นแหละเพิ่นก็สิชี้แนะ แนวทาง บอก ทุกอย่างเนาะพี่น้องในการใช้ชีวิต เพิ่นก็สิบอกระหว่าง คบกับหมู่ วิธีวาจาเว้ากับหมู่เว้าแบบใด แล้วก็คำเว้ากับพ่อกับแม่เว้าแบบใดเว้ากับลูกกับเมียเว้าแบบใด แล้วก็เราสิ คบหมู่นี่คบแบบใดแล้วก็ ปฏิบัติกับสังคมนี่ปฏิบัติแบบใดพี่น้องเพิ่นบอกเบิดเนาะ แต่ก่อนข้อยตัวข้อยเองนี่ข้อยก็ ยังแต่ก่อนน่ะเป็นวัยรุ่นพี่น้องก็เลยบ่บ่ได้ บ่ได้สนใจเรื่องธรรมงธรรมะเนาะก็บ่ ค่อยสนนั่นแหละเว้าง่ายง่ายก็คือ บ่ได้ค่อยเข้าวัดพอทีนี้ข้อยก็เข้าไปใน YouTube แหละพี่น้อง ข้อยเข้าไปใน YouTube ข้อยก็ กดฟังอาจารย์นั้นอาจารย์นี้หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้เนาะที่เพิ่นเว้าก็ยัง มันก็โอเคเด้อพี่น้องก็ แบบฟังแล้วก็ลึกซึ้งแบบกินใจอยู่ แต่มาฟังพระอาจารย์รูปหนึ่งเนาะแบบว่า เพิ่นบ่ได้เว้า เพิ่นบ่ได้เว้าถึงตัวเองพี่น้อง เพิ่นเว้าแต่ละคำนี่คือเพิ่นเว้ามีแต่เอาพระพุทธเจ้ามา มามาขึ้นเลยมาขึ้นชื่อเลยว่าคำที่เพิ่นเว้ามานี่เป็นคำของพระพุทธเจ้าจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้มันแบบ กินใจเลยพี่น้องมันแบบเพิ่นเว้ามาเลย คำนี้พระพุทธเจ้าบอกจั่งซี้คำนี้พระพุทธเจ้าบอกจั่งซี้คือเอาพระพุทธเจ้ามาอ้าง บ่แม่นคำเอาคำตัวเองออกมาเว้าเนาะพี่น้อง ก็คือพระอาจารย์คึกฤทธิ์พี่น้องเอ้ย อยู่วัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบเนาะ ข้อยก็ศึกษามาได้หกเจ็ดปีแล้วแหละพี่น้องตั้งแต่ข้อยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยข้อยก็ไปฟังธรรมแล้วก็นั่งสมาธิเนาะพี่น้องข้อยก็นั่งสมาธิแล้วก็ ฟังธรรมตอนเช้ามาเสาร์อาทิตย์ข้อยก็ไปใส่บาตรพี่น้อง ถือว่า เพิ่นสอนแต่คำของพระพุทธเจ้าล้วนๆเนาะพี่น้องคือมันแบบ มันดีแรงนะสำหรับข้อยเนาะเพราะว่า พระพุทธเจ้านี่ เพิ่นบอกเลยคำของท่านนี่บริสุทธิ์บริบูรณ์เลยพี่น้องเด้อ ก็คือแบบคำของเพิ่นนี่บริบูรณ์สมบูรณ์บริบูรณ์เนาะแบบว่า ก็คือแบบ บ่ต้องให้ไผมาแต่งเติมแล้วนะพี่น้องคือคำของเพิ่นนี่ แบบมีครบอยู่ในหั้นแล้วพี่น้องครบเซตเนาะสำหรับหลักธรรมะหั้นนะพี่น้อง แบบบัดนี้เพิ่นพระอาจารย์เพิ่นก็ไปแกะออกมาเนาะแกะเอาแต่คำพระพุทธเจ้าออกมาเนี่ยเนาะพี่น้อง อยู่ในพระไตรปิฎกหรือว่าอยู่ในไสน่ะเพิ่นก็ไปค้นมาเอาแต่คำพระพุทธเจ้าล้วนๆออกมาสอนเนาะเพิ่นเว้าแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยเพิ่นก็ถ่ายทอด ออกมีแต่ว่าพระพุทธเจ้าเว้าจั่งซี้พระพุทธเจ้าเว้าจั่งซี้พี่น้องเพิ่นบ่เคยเอาคำของเพิ่นมาเว้าเลยพี่น้อง นี่แหละข้อยจึงแบบซาบซึ้งแล้วข้อยจึงแบบ แบบโอ้ ฟังแล้วก็ แบบสุดซึ้งเลยพี่น้องแบบว่าเราแบบ นั่นแหละข้อยจึงแบบ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ที่สาเหตุที่ข้อย ที่ข้อยแบบมาจากอันทุกมื้อนี้ข้อยแบบมักช่วยเหลือคนทุกข์คนยากจั่งซี้ก็ ข้อยพอมีข้อยพอช่วยแบ่งปันก็เพราะญ้อนฟังหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะพี่น้อง เพิ่นสอนมาแบบมีน้อยเราก็ให้น้อยพี่น้อง ให้มีหลายเราก็ให้หลาย การให้นี่เป็นทานอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ควรให้ควรแบ่งปันบ่แม่นว่าแต่ให้ คำว่าให้ของเพิ่นน่ะ บ่แม่นว่าแต่ให้อั่น แบบเงินทองทรัพย์สินจั่งซี้พี่น้องเอ้ย บ่ บ่แม่นให้แค่นี้เนาะ ก็คือให้รอยยิ้ม ให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ให้ทุก อิริยาบถแบบว่าเราเฮ็ดปฏิบัติกับเพิ่นเนาะ หรือว่าทุกอย่างที่คือให้เบิดพี่น้อง อันให้สิ่งประเสริฐที่สุดก็คือให้ธรรมะพี่น้อง ธรรมะให้คนหลุดพ้นนี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเนาะ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกการให้ที่ประเสริฐที่สุดพี่น้อง นั่นแหละพอถึงทุกมื้อนี้ข้อยจั่ง แบบว่า มัน สำหรับตัวข้อยนี่ทุกมื้อนี้นะ แบบเงินคำนี่ข้อยว่า มันยัง สำหรับตัวข้อยระหว่างให้ข้อยเลือกนี่ อั่น เงินคำกับบุญกุศลนี่ ข้อยสิเลือกตัวใดก่อนเนาะพี่น้อง ข้อยเลือกบุญกุศลนี่ข้อยเลือกกุ บุญมาอันดับหนึ่งเงินจั่งเป็นที่สองพี่น้อง เพราะว่าสำหรับตัวข้อยนี่เงินมันยังบ่สำคัญส่ำบุญกุศลบารมีเนาะ บุญกุศลบารมีนี่เราสั่งสมไว้นี่ มันสิติดตามเราไปทุกภพทุกชาติถ้าเรายังเกิดเป็นสัตว์โลกอยู่พี่น้อง แต่ว่าเงินนี่เจ้าอยากมีกองท่วมหัวก็อย่าเนาะ ถ้าเจ้าตายไปแล้วเจ้าก็เอาไปนำบ่ได้แม้แต่บาทเดียวพี่น้องเอ้ย นี่แหละข้อยจึงแบบทุกมื้อนี้ฮะ ข้อยจึงพอมีข้อยสิสละออก สละออกอย่างเดียวและเอาบุญกุศลเข้ามาใส่ตัวข้อยเอง อันนี้ข้อยบอกตรงตรงเลยข้อยอยากได้บุญแรงตอนนี้เนาะ เงินคำน่ะข้อยบ่ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบุญกุศลนี่ถึงเราตายไปมื้อนี้มันก็ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติพี่น้องเอ้ย เงินนี่เจ้ามีพันล้านแสนล้าน เจ้าตายไปบ่ได้ติดตัวเจ้าไปนำแม้แต่บาทเดียวพี่น้อง นี่แหละความคิดที่ตำใจของข้อย ข้อยจึงแบบ เพราะว่าปกติแล้วข้อยสิเป็นคนแบบ บ่ค่อย บ่ค่อยแบบ สิว่าจั่งใดเนาะแบบมีแต่คนแบบมักอยู่เงียบเงียบพี่น้องเอ้ย มักอยู่คนเดียวแล้วก็ อยู่แบบแบบนั่งสมาธิแบบอยู่วิเวกนะพี่น้องวิเวกหลีกเร้นเนาะแล้วก็ฟังธรรมะซี้นะ ตั้งแต่ก่อนข้อยบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะ พอเดี๋ยวนี้ข้อยก็ยังคิดแบบว่าข้อยมาเฮ็ด YouTube แล้วก็มีมันต้องเดินทางอัดคลิปนู่นนี่นั่นนะพี่น้อง เราก็แบบเราบ่มีเวลานั่งสมาธิเนาะทุกมื้อนี้ เราก็สิแบ่งญาติเวลาเอานะพี่น้องเราก็สิถ่ายคลิปน้อยลงแล้วก็มานั่งสมาธิคือเก่าเพราะว่าข้อยแต่ก่อนข้อยก็มักต้องนั่งทุกมื้อทุกมื้อนั่งสมาธิเนาะ แล้วก็ฟังธรรมนำแหน่ อยู่ถ้าข้อยอยู่ อยู่ฝั่งไทยพู้นข้อยก็สิไปวัดนาป่าพงแล้วก็ไปใส่บาตรพระอาจารย์เนาะพี่น้อง ทุกทิศนั่นแหละเกือบทุกทิศแหละข้อยก็ไปทุกทิศทุกทิศเนาะ แต่ว่านี่มันก็มาอยู่บ้านเราแล้วก็ติดโควิดก็อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องชาวไทยเนาะอัน ที่อยู่ ที่ไผสนใจอยากไปฟังธรรม พระพุทธเจ้าโดยตรงเนาะพี่น้องอยู่วัดนาป่าพงเด้อพี่น้องเด้ออยู่ลำนกกาคลองสิบปทุมธานีเนาะพี่น้องเนาะ จะไปฮอดอัน ไปฮอดคลองสิบแล้วก็อยู่ขวามือเนาะพี่น้องวัดเนาะ เราก็ไปแล้วก็กลับยูเทิร์นกลับมามันสิมีป้ายบอกว่าวัดนาป่าพงพี่น้องเอ้ย แล้วก็พี่พี่น้องก็เข้าไปศึกษาเบิ่งเนาะหรือว่าพิมพ์เข้าไปในใน Google หรือว่าในอัน YouTube มีเบิดพี่น้องเนาะพิมพ์คำว่าพุทธวจนะ พิมพ์เข้าไปแล้วก็ติ๊กเข้าไปลองฟังลองเบิ่งพี่น้อง สำหรับตัวข้อยนี่มันดีแรงเนาะ แต่แบบว่าโอ้แบบดีแรงน่ะ พี่น้องลองฟังเบิ่งด้วยตัวเองเนาะยังบ่ต้องเชื่อข้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า พี่น้องหลายๆคนก็พอจะรู้แล้วแหละเนาะแบบว่าเพิ่นทักแบบแบบเม้นมาหาข้อยเนาะ ว่าโอ้อั่นบ่เตียงเจ้าก็ศึกษาพุทธวจนะคือกันบ่ซี้นะเพิ่น เพิ่นก็พอรู้แล้วล่ะเนาะ ก็ว่าดีแรงสำหรับตัวข้อย เฮ็ดให้จิตใจเราสงบแหล้วพี่น้อง คือชีวิตคนเรานี่ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะที่พระพุทธเจ้าบอกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปพี่น้องแค่นั้นอีหลี บ่ได้มีหยังเนาะเรามามโนขึ้นให้ว่ามันมีนู่นนี่นั่นเองซื่อเดะพี่น้องชีวิตเราอะ ที่จริงมันบ่ได้มีหยังเนาะมีแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป นั่นแหละความคิดของข้อยถึงแบบว่า เอ้าเพราะฉะนั้นเราจะกระตือรือร้นไปเฮ็ดหยังเงินทองมากมาย มหาศาล คนเรานั่นบ่รู้มื้อตายอีหลีเดะพี่น้อง เนาะแป๊บแป๊บบิดแป๊บเดียวเกิดมาแป๊บเดียวตายแล้ว หาเงินค้ำไป มากองไว้มันบ่มีประโยชน์หยังตายปะถิ้มนะพี่น้อง แต่ว่า แบบสำหรับตัวข้อยนี่ข้อยแบบ แบบสร้างกุศลไว้หลายหลายมากกว่าเนาะ เงินเงินคำก็บ่แม่นว่าบ่จำเป็นก็จำเป็นที่ตอนเรายังมีชีวิตอยู่เราก็เอาพอได้ใช้ ตอนเรายังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้อง เราก็แบบบ่ว่า สำหรับผู้มีหลายก็แบบแบบสำหรับตัวข้อยแบบอยากแนะนำให้แบ่งปันสังคมแบ่งปันนำแหน่เนาะแบบว่าให้ทำทานนำแหน่นะ แต่ว่ามีแต่หลักหมื่นล้านแสนล้านจั่งซี้นะพี่น้องโอ้เราสำหรับตัวข้อยว่าบ่จำเป็นต้องเก็บไว้หลายขนาดนั้นก็ได้เนาะหากแต่ว่าบ่รู้เนาะในความคิดของไผของมันน่ะสำหรับตัวข้อยน่ะ คือข้อยคิดแบบนี้เนาะคนเรามันบ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปพี่น้องเอ้ย จากภพนี้ก็ไปสู่ภพหน้าจากภพหน้าก็ไปเรื่อยๆเดินทางวนเวียนในวัฏสงสารพี่น้องเอ้ย บ่มีวันจบสิ้นเนาะจนกว่าจะปรินิพพานพี่น้องเอ้ย ถ้าไผอยากจากตัวข้อยนี่ก็ข้อยตั้งใจไว้ก็คือแบบ ข้อยแก่โตไปมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะข้อยก็ สิได้ ไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมเพื่อไปอริยสัจสี่แบบ อริยมรรคมีองค์แปดพี่น้องเอ้ยก็คือ คือใจข้อยนี่คืออยากได้นิพพานเนาะคืออยากอยากให้พ้นจากวัฏสงสารนี่แหละพี่น้อง แบบว่าอยากหลุดพ้นจากวัฏสงสารแล้วก็ อยากหลุดพ้นจาก หมู่มารทั้งปวงเนาะก็คือปรินิพพานนั่นเอง ทางที่ประเสริฐพระพุทธเจ้าแนะนำเนาะพี่น้องเนาะก็ขอฝากไว้เด้อพี่น้องเนาะวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบปทุมธานีเนาะ พุทธวจนะเฮานั่นเองพี่น้องเนาะไปเบิ่งในเด้อพี่น้องเนาะ อันพุทธวจนะ วัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบพี่น้องคำสอนพระพุทธเจ้าเฮาโดยตรงนั่นแหละบ่แม่นคำของผู้อื่นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องอันเข้าไปเบิ่งนำแน่พี่น้องเพราะว่าข้อยก็อยากให้พี่น้องได้บุญได้กุศลนำกันเนาะข้อย ข้อยศึกษามาแล้วมันดีจริงข้อยก็เลยอยากแนะนำพี่แนะนำน้องเนาะให้ เข้าไปเบิ่งเข้าไปฟังนำกันพี่น้องพระอาจารย์เพิ่นถ่ายทอดถ่ายทอดมีแต่คำสอนพระพุทธเจ้าล้วนๆเนาะสำหรับชาวพุทธเฮาพี่น้องเอ้ยก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดี